สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ มาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ด พุ้นน่ะ ทางหลังผมมีหยังหั่น แนวเดียวเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย สวรรค์คักครับ ขึ้นเป็นเงาเป็นเงาอยู่พุ้น อันนี้อยู่ใกล้ทาง จอดรถได้ถึงที่เลยนะครับ สวน แต่ว่ามันเป็นสวนยางนา 2 ปี ที่เขามา เพราะว่ามันเป็นที่ของเจ้าเดียวอยู่แล้วอยู่นี่ครับ คือที่ของพ่อแม่ญาติครับ 60 กว่าไร่ เข้ามาก็พ้อเลยครับ <laughs> จุดแรกก็ โอ้ย ตาสะออนครับ อันนี้เป็นจุดแรกครับ ไป ผมพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ เพราะว่าเฮาเบิ่งไปหลายจุดอยู่ เมื่อคืนนี้ มาไต่ โอ้ ไข่เต็มเอเลยอยู่ก็มีครับ สิไปเบิ่งจุดที่มันไข่หลายๆ ก่อน เอาเชื้อเห็ดระโงกของน้องพอด เชื้อเห็ดระโงกนี่ไปนี่บ่ผิดหวังครับ ได้กินเห็ดทั้งระโงกเหลือง ทั้งระโงกส้มครับ เหลืองส้ม ระโงกแดงของระโงกป่าครับ เอามาจากภูน้ำหนาว เพราะว่าภูทางน้ำหนาวพุ้นละ พี่สาวเพิ่นไปเอามาเนาะ ก็บ่รู้ว่าเป็นระโงกแดง ทีแรกผมเห็นผมตกใจเนาะ เพราะว่ามันเห็ดตายเบื่อ <laughs> ผมบ่รู้จักระโงกอีหลี อันแดงๆ เนาะ สียังมันแดงยังครึ่งปานนั้น โอ้ ทางพี้ทันได้พ้อปานใดครับ ทางพี้ยังเป็นไข่อยู่อักลากอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิให้เพื่อนๆ เบิ่ง ไข่มันหลายส่ำใด เมื่อคืนนี่ผมจนฮ้องว่ายๆ ไปครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ไข่มัน ปู๊ด พุ้นน่ะ แม่นหมดเลยครับ พุ้นน่ะ สวดขึ้นมาแม่นหมดครับ แถวบริเวณนั้น ให้เบิ่งใกล้ๆ พุ้นน่ะ มีแต่ไข่เห็ดเลยครับนี่ครับ นี่ไข่เห็ด พุ้นน่ะ ปู๊ พี่ลีขึ้นมา โอ้ย ที่ผมว่ามันผมเหยียบ เดี๋ยวมาเบิ่งพุ่มนี่ครับ เพื่อนๆ เห็นบ่เนาะเนี่ย เบิ่งพุ่มนี่ ว้าดะ เห็ดระโงกครับ ใต้ใบนี่แม่นหมดเลยนี่ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู ใต้อันใบอันยางนี่ครับ พุ้นน่ะ เป็นสายไปครับ พุ้น เบิ่งไป เบิ่งไป พุ้น มีแต่ไข่มันเลยครับนี่ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดากว่าผมสิฮ้องเมื่อคืนนี่ มันมีสุกจุดแม่ก็สิว่า <laughs> มันมีไข่ทุกจุดครับ นี่ จังซี่ก็แม่น อูลูอีหลีอยู่ แทรกขึ้นมาก็แม่นครับ บ่ธรรมดาเด้ ไข่หลายครับอีหลีครับ เมื่อคืนนี่จนผมฮ้องพุ้นละ พุ้น แต่จุดเดียวนี่ก็ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขาวจันทร์พานครับ ถ้าเก็บพร้อมกับตัวพุ้น ตัวพุ้นนี่พอดีครับ เพราะว่าผมสิปล่อยบาน พวกนี้ไข่มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เลยครับ ระโงกส้มทางนี้ มีระโงกส้ม ระโงกเหลือง แล้วก็จะมีอันเห็ดเผาะเสริมเข้ามาอีกครับ ตามจริงแล้วเห็ดเผาะมันออกหลายอยู่เด้ ถ้าเก็บตั้งใจเก็บแท้ๆนี่ก็บ่ธรรมดาครับ แล้วก็ไปอีกโซนหนึ่ง มาเพื่อนๆไปเบิ่งนำกัน โอ้ ฮ้อน แต่ว่ามาเห็นจุดแรกก็ตื่นเต้นแล้วครับ อากาศอ้าวพอดีมื้อนี้ครับ อากาศอ้าวจังซี่บ่ต้องห่วงครับเพื่อนๆ เห็ดสวนนี่นี่ ออกสวนอื่นไวก็ซ่าง สวนนี้นี่ โอ้ พิลึกครับ คิดว่าเป็นนำเชื้อครับ คิดว่ามันเป็นนำเชื้อเห็ด เชื้อที่เฮาวางไป บางเทื่อเชื้อมันแข็งแรงเนาะ มันสามารถเฮ็ดให้เห็ดมันเกิดได้ตลอดครับ ดินก็ดีพร้อม ดินก็สุดยอดครับ ดินไม้ป่าเก่า แถวนี้มันเป็นดิน โอ้โห ป๊าด ไข่ขึ้นใหม่บักหลายหนึ่ง นี่ครับ พุ้นอะ ปื๊ด ไข่ขึ้น ป๊าด หม่องนี้หม่องเคยเก็บกับน้องโตโน่ครับ นี่แถวนี้ บริเวณนี้ครับ ยังไข่ขึ้นตะเมาะแตะแมะแล้วครับ หม่องนี้นี่ ถ้าจำบ่ผิดหม่องนี้ต้นไม้สามสี่ต้นนี่ เก็บหม่องเดียวประมาณสี่ห้าเทื่อแล้วครับ ระโงก ขึ้นตลอดเลยครับ เป็นหม่องอื่นนี่มันจะหมดแล้วหมดเลยเด้ครับ มันจะบ่มีอีกครับ แต่หม่องนี้ผม โอ้ ถ่ายคอนเทนต์บักหลายเทื่อครับ เนี่ย จั่งเช่นพุ่มนี่ มื้อวานนี่เพื่อหมู่มาเก็บเอาอยู่พุ่มนี้นี่ เห็นฮอยเพิ่นเก็บอยู่นี่ พุ้นยังเหลือบานอยู่ เพิ่นเก็บบ่หมดครับ คือมื้อวานนี่เห็นว่าสิปล่อยเอาเชื้อ หมู่เพิ่นมาเห็นเพิ่นบัดอยากได้ก็เลยเอา เพิ่นเก็บไปเลยเด้ ก็จะไปกินต่อ โอ้โห ป๊าดโธ่ ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆเพื่อน พุ้นล่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกนี่ได้หม้อหนึ่งพอดีครับ ได้แกงหนึ่ง บ่แม่นได้หม้อหนึ่งอะ <laughs> สำหรับคนสิกินนี่ โอ้ย ครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม ถ้าถูกใจก็ซ่อยกดแชร์หน่อยเด้อครับ ซ่อยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยเด้อ แล้วก็มาตอบมานั่นคอมเมนต์กันนะครับ ผู้ใดอยากได้น้ำเชื้อก็ติดต่อ เดี๋ยวปลายเดือนได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าผมรู้ว่าจำนวนเท่าใดละ แล้วก็มักเชื้อไว้เพิ่มนะครับ สวัสดีครับ